สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้นะคะ เดี๋ยวข้าพเจ้ากับคุงจังนะคะซื้อเค้กมานะคะ แต่ซื้อมาตั้งแต่ของเมื่อวานนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้แกะกินนะคะ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาแกะทานนะคะ เป็นเค้กของเชอร์เทเลสนะคะเชอร์เทเลสเนี่ยจะมีชื่อเสียงเรื่องไอศครีมนะคะ แต่วันนี้เราทานไอศครีมทานแบบของเขาไปแล้วนะคะเมื่อวาน แต่ตอนนี้เราจะมากินเค้กกันค่ะอ่ะให้คุงจังอาเกเตโคดาไซโยไม่รู้จะเป็นไงบ้างเขาห่อมาเนี่ยนะคะใส่ในรถนะคะแล้วไม่มีเวลาทานนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเค้กเขาจะเละหรือเปล่านะคะเพราะว่าตั้งแต่ของเมื่อคืนนะคะโอ้ยังสวยอยู่นี่ค่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าสตรอเบอรี่นะคะ ก็เราก็ซื้อเป็น shortcake นะคะอิจิโกะ shortcake เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นชีสเค้กไหมแล้วก็ชีสเค้กมาชุดนี้อาวุธในมือพร้อมดูโซちょっとねうんうん
どうぞ。
うんあ、ま、一緒によ。
いこれ <laughs> じゃないの？
あ、食べたい一緒に。
なんでそりゃ。
ほら。
何言ってるんですか。
うん、一緒によ。
うん、ダメですよ。
ほら。แชร์สิ
いや、関係ないよ。
เยอะคงจังจะไม่แชร์เยอะเนี่ยはい。一緒によ。
もうダメなの。
まあ、入ってこれこれ。あ。
もうどうしようもない、これ。
うん。あ。
はい、これ食べなさい。
うん。
あ、もうおらん。そんなのね。
はい、あ、食べてください。どうぞกันคงจังก่อนอืมอืมคงจังคงจังคงจังเอาตรงที่อร่อยสำคัญไปแล้วกินเลยไม่ได้ลืมไปออกสื่อ <laughs> ดูต้องไม่โมโหดูสิ <laughs> เสียสละมากเลย <laughs> เป็นไงบ้างอาจิอาจิโดเดสกะเป็นไงบ้างรสชาติเป็นไงบ้าง
酸っぱい。
อ้าวโดนไหนซุปไป
いちごが酸っぱい。
อ๋อ Kung Chan บอกว่า
あれ
อะไรนะ แล้วเค้กอะどうですか
ケーキは、なんか酸っぱいしか考えなかったな。
อืม อืม เค้กมา
後で甘くなってきた。
อืมไอ อ๋อ Kung Chan บอกว่าไออะไรนะคะอิจิโกะอะก็คือสตรอเบอรี่นะคะเปรี้ยวมาก นะคะ แล้วก็ ส่วนตัวของข้าพเจ้านะคะ
じゃあ酸っぱいの酸っぱいの。
เหรอ
ペじゃない、酸っぱい酸っぱい。
<laughs>
うん。まだできてない。うん。
เนื้อเค้กนะคะก็คือแบบ ก็ เนื้อเค้กเขา หวานแต่ไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่อะค่ะเนื้อเค้กแบบไม่ค่อยฟูแต่ว่าเขาไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ 比べて前私なね他のไอ้นั่นก็ มิซูชิเค้กว่าもっと美味しいね
うん、そりゃそうでしょ。
はいค่ะก็ถือว่าโอเคนะคะแต่เขาทำกิ๊บเก๋สวยเนี่ยให้ชีสวันชีสเค้กว่าどうですか一緒によ食べてくださいうんうん
ちょっとちっちゃくて食べるね。
あどういっぱい食べてください大丈夫。
うん、いいじゃない。
うんどうですか
チーズの味は濃くないね。
うん
薄い薄い。
薄いよ。ไหนดูสิ ชีสเค้ก สงสัย นะ อืม อืม โดยส่วนตัวนะคะ ถ้าเกิด ไอ้โฮกับโนแบรนด์โฮกับโออิชิเนี่ย มา อาจจะแบบ เขาก็ตกแต่งกิ๊บเก๋นะคะแต่โดยส่วนตัวข้าพเจ้าคิดว่าเชอร์ทาเลสเนี่ย เหมาะกับกินไอศครีมจะอร่อยกว่า <laughs> นะคะ ถ้าเค้กเนี่ยโดยส่วนตัวรู้สึกว่า ดีนะเราซื้อมันนิดเดียว โยกะตะในวัตชิตจิคาตะนะซิโกชิดะเกะนะ อืม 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 ถ้าทานนะคะ เหมือนกับ ทานได้แต่ก็ไม่ได้ถือว่า อร่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทานไอศครีมเขาจะเอาดีกว่านะคะยี่ห้อนี้ไอศครีมจะอร่อยกว่าอือฮึค่ะ แต่เมื่อวานลูกค้าซื้อเยอะนะคะเพราะว่า เขาจะใกล้ช่วง ฮินามัตสึรินะคะก็จะเป็นเขาจะตกแต่งหน้าเค้กอะทำเป็นแบบเด็กผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าสตรอเบอรี่นะคะก็จะตกแต่งเป็นสตรอเบอรี่อะค่ะสดนะคะก็เลยดูน่าทานมากอะนะคะแล้วแบบเมื่อวานเนี้ยเค้กเขาจัดเต็มเยอะ คนมาซื้อเยอะมากแล้วค่ะเค้ก เห็นเขาจัดเต็มตู้ค่ะ เห็นเขาซื้อเลยก็เห็นคนซื้อเยอะก็เลยไปเข้าแถวนะคะ เข้าคิวซื้อบ้างนะคะ แล้วก็ซื้อไอติมด้วย แต่โดยส่วนตัวแล้วไอศครีมจะของยี่ห้อนี้ไอศครีมจะดีกว่าค่ะ ถ้าเค้กแล้วแบบถือว่าก็ทานได้นะคะ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าอร่อยมากอะนะคะเนี่ยこれはブランドはアイスは方がいいね。もっと美味しいね。うん。まあまあ。อือฮึอืม แต่ก็แต่งเก๋ๆดีแต่งอันนี้เป็นเหมือนกับไอ้เนี่ยซากุระเนี่ย โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวขอตัวทานต่อให้หมดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ